พี่น้องมื้อนี้สิพาเฮ็ดน้ำตกคอหมูย่างรสแซ่บๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ หั่นหมูเป็นชิ้นพอคำเนาะค่ะ ในจานจะเป็นวัตถุดิบสำหรับที่จะมาเฮ็ดน้ำตกเนาะ หลังจากหั่นหมูเสร็จก็มาปรุงรสด้วยพริกป่น ข้าวคั่ว อย่างละสองช้อนโต๊ะ ผงนัวไผมักก็ใส่บ่มักก็บ่ใส่ค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ มะนาวลูกครึ่ง รสชาติกำลังดีเนาะค่ะ ถ้าไผกินเปรี้ยวก็ใส่สองลูก คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมเบิ่ง ถ้าแซ่บถึกปากถึกใจแล้วก็เอาพริกสด หอมเปรย์ ใบมะกรูดซอย หอมแขก สะระแหน่ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ มาพี่น้องกินนำกันแซ่บคักค่ะ